สำหรับวันนี้เราก็จะมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits และใน อี พี นี้เราก็มีทั้งการตีหนวดขาว ตีบอสอาไคอินุ แล้วก็บอสต่างๆอีกมากมาย ดูกันสิว่าจะสนุกกันขนาดไหน และถ้าดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะผม เพื่อเป็นกำลังใจนะ โอเค let's go
I was only sixteen.
ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปยังเกาะแมกมา เมื่อผมมาถึงเกาะผมก็ได้ไปรับ quest กับเมยัว quest แรกคือผมต้องจัดการกับพวกทหารเร็วทั้งเก้าคน แต่เมื่อผมได้ต่อสู้กับพวกมันจริงๆ ก็ได้รู้ว่ามันสามารถใช้ฮาคิเกาะได้ แต่ผมก็ไม่ต้องกังวล เพราะผมใช้ผลพระ แต่ถ้าผมใช้สายโลเกีย ต้องต่อสู้ยากแน่ๆ ด้วยความเบื่อผมก็เลยได้ตัดสินใจเข้าไปในเซิร์ฟธรรมดาเพื่อหาความท้าทาย ผมก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง และผมก็ได้ตัดสินใจที่จะสู้กับเขา ตอนแรกผมก็งงว่าทำไมตีเขาไม่เข้า แต่ปรากฏว่าเขาใช้ผลบากี้ และก็เป็นตามที่ผมคิด สุดท้าย เขาก็ฆ่าผมตาย แถมยังด่าผมว่า noob อีก ด้วยความเซ็งผมก็ตัดสินใจไปฟาร์มต่อโดยที่ไม่สนใจเขา และอยู่ๆก็มีคนพิมพ์ในแชทว่าขอผลปีศาจหน่อย ผมก็เลยได้ทำการขี่เรือเพื่อที่จะไปสุ่มผลให้เขา และเมื่อผมมาถึง ผมก็ได้ไปสุ่มผลให้เขา ปรากฏว่าผมสุ่มได้ผลบากี้ และผมก็ได้ยื่นให้เขาไป หลังจากนั้นผมก็ได้กลับไปฟาร์มเวลกับพวกทหารเร็วต่อ สำหรับช่วงการฟาร์มเวลตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าผมก็ได้ทำการฟาร์มเวลแบบเรื่อยๆ หลังจากที่ผมฟาร์มเวลจนถึงเลเวล สามร้อยยี่สิบเอ็ด ผมก็รู้สึกเบื่อ ก็เลยทำการออกเดินทางไปยังเกาะอิมเชลดาว เมื่อมาถึงผมก็ได้เข้าไปทักทายโดฟามิงโกแล้วก็พัสนีมาโจแลน หลังจากที่ผมแวะทักทายทั้งสองคนเสร็จผมก็ได้ออกเดินทางต่อไปยังเกาะทะเลทราย เหตุผลที่ผมมาที่นี่ก็เพราะว่าผมจะมาซื้อหมวกของมิฮอค ซึ่งมันจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของดาบผมได้ เมื่อผมเลเวล สามร้อยสามสิบ คุณเมยัวก็ได้ให้ผมไปจัดการกับพวก spy มันสามารถโซได้ แต่ผมก็ไม่มีความกลัวมันเลยสักนิด ผมก็ได้ตบพวกมันกับลูกกระจอกตัวหนึ่ง หลังจากนั้นก็มีข้อความแปลกๆ ผมก็เลยทำการออกเรือ ไปที่เกาะมารีนฟอร์ด เมื่อมาถึงผมก็รู้ได้ทันทีว่าข้อความนี้แปลว่าหนวดขาวเกิดแล้ว ตอนแรกผมก็ลังเลว่าจะตีดีหรือเปล่า ไหนๆผมก็มาแล้ว ก็เลยตัดสินใจเข้าต่อสู้ ในระหว่างที่ผมตีหนวดขาวอยู่ก็มีชายปริศนาคนหนึ่งเขาใช้ผลน้ำแข็ง เขาได้มาร่วมวงในการตีหนวดขาวครั้งนี้ด้วย และตอนที่หนวดขาวกำลังจะตาย มันก็ได้ชิ่งหนีพวกผมสองคนไป เมื่อผมเลเวล สามร้อยห้าสิบ ผมก็ได้ไปรับ quest สู้กับพลเรือเอกอาคาอินุ พอฆ่าหนึ่งตัวผมก็เลยตัดสินใจฟาร์มบอสอาคาอินุต่อ อยู่ๆพอผมตีมันตายมันก็ได้ drop ปืนมาให้ผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้อะไรมันมาก เพราะผมไม่ได้อัพปืนเลย และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการออกเรืออีกครั้ง ระหว่างทางผมก็ได้แวะไปที่เกาะอิมเทลดาวเพื่อที่จะไปทักทายผู้คนในนั้น แต่ครั้งนี้มากันครบเลย พัสนีมาเจลแลน แล้วก็รองพัสนีแล้วก็โดฟามิงโก ผมก็เลยได้ทำการตบสั่งสอนพวกเขาไปสักหน่อย และในที่สุดผมก็มาถึงจุดหมายจนได้นั่นก็คือ เกาะมนุษย์เงือก และผมก็ได้เดินเข้าไปในปราสาทแล้วก็ถามมนุษย์เงือกคนหนึ่งว่าเห็นชิราโฮชิไหม แต่เขาไม่ตอบผมก็เลยได้ทำการซัดหน้าเขาไปหนึ่งที แล้วก็ตบเขาไปเรื่อยๆจนเขาได้สิ้นลมหายใจ ผมลืมบอกว่าไอ้เจ้านี่มันมีสองร่าง ร่างธรรมดากับร่างเสพยานะครับทุกคน ซึ่งร่างเสพยามันก็จะถึกกว่าร่างธรรมดานะ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปรับ quest กับราชาเนปจูนเพื่อที่จะจัดการเหล่ามนุษย์เงือกใจเกเรทั้งหลาย หลังจากที่ผมได้จัดการกับเหล่ามนุษย์เงือกใจเกเรทั้งหลาย ผมก็ได้เลเวล สี่ร้อย และผมก็ได้เดินทางไปยังเกาะสกายเปีย เมื่อมาถึงเกาะสกายเปีย ผมก็ได้ทำการไต่ก้อนเมฆขึ้นไป เมื่อผมมาถึงด้านบนผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปยังระฆังยักษ์ ซึ่งด้านหลังของมันก็จะมีเหมือนซากปรักหักพังอยู่ และผมก็ต้องขึ้นไปบนนั้นเพื่อที่จะทำการ ไปเจอกับอุซปแล้วก็ขอซื้อฮาคิสังเกต ซึ่ง การที่เราจะได้มันมานั้น เราก็ต้องมีเลเวล สี่ร้อย เวล แล้วก็มีตังอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่น โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ฮาคิเกาะมาแล้วนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยนะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กด subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย